สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใครติดตามนะคะไลฟ์ของเคสผู้ชายชาวอินเดียนะคะ คนไข้เคสนี้เมื่อตอนเย็นๆบ้างนะ อันนั้นคือสัมภาษณ์ตอนก่อนทำนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาเอามาให้ติดตามกันแล้วหลังทำทันที หล่อมาก
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็รูปใน iPad ก็จะเป็นรูปก่อนทำนั่นเองจะเห็นว่าจมูกสั้นมีแผลปีกจมูกด้วยนะคะ แล้วก็มีคลื่นบนสันจมูกด้วย เทียบกับรูปหลังทำคือแบบตรงตาม reference สุดๆ เดี๋ยวเรามาถามถึงความยากของคุณหมอกันเคสนี้กันเลยดีกว่าค่ะเนาะมีความยากเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุมาด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ใช่แค่นี้เป็นเคสยากเพราะว่ามีอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เคยตัดปีกมาแล้วนะครับแบบเยอะเลยแล้วก็มีเรื่องของ กระดูกอ่อนแกนกลางคดแบบรุนแรงเนาะออกมาจากใต้ฐานสมองนะครับแล้วก็เอียงลงไปถึงด้านล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมกับมีตัวกระดูกอ่อนแกนกลางที่ยาวนะครับแล้ว ก็น่าจะหักจากอุบัติเหตุครั้งก่อนด้วยเนาะ นี่ก็เป็นแบบที่ยากมากที่สุดของการแก้
อืม
แกนกลางคดนะครับ
ค่ะอันนี้คุณหมอแก้ไขโดยวิธีอะไรคะ
นี่ก็ใช้แบบซี่โครงนะครับตั้งแล้วก็ตัดแต่งตัวกระดูกอ่อนแกนกลางนะครับต่อกระดูกทำกระดูกอ่อนแกนกลางใหม่นะครับแล้วก็ตอนที่เอาออกเนี่ยข้างบนเขาใช้เป็นวัสดุแบบกระดูกเนาะแล้วก็ติดสกรูไว้แล้วต้องหมุนสกรูออกจากจมูกนะครับ
อืม ค่ะ ยากขึ้นไปอีกอันนี้คือเราต้องเปิดเข้าไปดูถึงจะรู้เนาะว่าเขามีอะไรบ้าง
ใช่แค่นี้หมุนสกรูออก ใช่ใช่นี่ก็หมุนสกรูออกแล้วก็ดึงไอ้ตัวที่เป็นวัสดุคล้ายกระดูกออกจากจมูกนะ
ค่ะ
แล้วก็เลาะตัวกระดูกอ่อนเขาใช้วัสดุทดแทนกระดูกอ่อนหูด้วยนะครับ
อืม ค่ะใช่
ยังไม่ใช่กระดูกอ่อนอย่างเดียวก็ เลาะยากพอควรเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็เคสนี้นี่คุณหมอตัดความยาวของกระดูกซี่โครงออกมานี่ได้ยาวกี่เซนคะเนี่ย
ยาวประมาณ 6.5 เซนคนนี้กระดูกอ่อน
อืม
ซี่โครงแข็งแล้วก็ติดกันเป็นแพร นะครับออกค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะ อืมลูกค้าก็ค่อนข้างตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ครับใช่
ใช่นะคะนี่หล่อขึ้นมากๆเลยนะคะนี่คือบินตรงมาจากประเทศอินเดียเลยแล้วก็
ครับเป็นเจ้าของบริษัทโรงงานทำปลั๊กไฟเนาะ
ตรงตาม reference ว้าวบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะชายหนุ่มคนนี้บินตรงมาจากอินเดียเลยแล้วก็
ครับ
ติดต่อเข้ามาทาง WhatsApp นะคะเพราะว่าดูตัว
ครับ
WhatsApp แล้วก็ดูตัวเว็บไซต์ของเราแล้วก็ชื่นชอบในผลงานของคุณหมอกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือ จากตอนที่ก่อนผ่าตัดเราจะทำภาพ 2D ทรงจมูกที่คนไข้อยากได้ให้ดูอันนี้คือเรายืดปลายให้ดูแล้วคนไข้ชอบทรงนี้แล้วคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำออกมาได้ตรงตาม reference เลย
ใช
ครับ
่
นะคะ
ใครอยากได้จมูกเล็กๆนะครับ
ใช่เรียวเล็กขึ้น
คม
ปลายยาวไม่เชิด
ใช่ครับปลายยาวปิด
อืม
ใช่ค่ะในด้านของอินเดียนี่คือเขาก็ชอบในทรงที่แบบว่าผู้ชายเนาะก็ห้ามจมูกเชิดเนาะไม่งั้นก็จะเป็นผู้
ค่ะ
ใช่
หญิงจนเกินไป
ใช่ครับ
ขอดูหน้าตรงของคนไข้นิดนึงนะคะว่าเรียวเล็กขนาดไหน อือหือคุณหมอคะ หล่อมากๆโอ้ถ้าเทียบกับอันนี้เห็นชัดเลยขออนุญาตนะคะ
ครับ
ขออนุญาตขึ้นมาตรงนี้
คือยาวขึ้นชัดเจน
ยาวมากคุณหมอ
แล้วก็เล็ก เหลียวเนี่ยนี่ขึ้นเป็นตา
ยาวมากแล้วก็เล็กมาก
ฮะ
ค่ะ
คุณหมอตัดปีกไหมเคสนี้มีตัดปีกไหม
ไม่มีอันนี้ตัดแต่งเนื้อแล้วก็ยืดกระดูกอ่อนปีกนกต้องเย็บให้ถูกมันจะเล็กนะครับแล้วก็แต่งกระดูกอ่อนปีกนกที่ใหญ่กลาง
ค่ะ อืม
ให้มันหุบเข้าแล้วก็เล็กลงนะครับหรือทั้งตัดแต่งปีกนกเย็บด้วยเทคนิคพิเศษนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัดแต่งไขมัน กับผังผืดในจมูกออกนะครับ
ค่ะ อัตราส่วนของปีกและความใหญ่ของปีกนี่คือหดไปนี่คือเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคุณหมอเนาะ
ใช่ใช่ใช่เข้ารูปเลย
เข้ารูปมาก
เดี๋ยวผมมา
แต่มันดูไม่เป็นแท่งไม่โป๊ะเหมือนกับตอนก่อนที่เขาทำมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือสกรู
จะเห็นเป็นอันเนี้ย โอ้เราก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเป็นก้อนตรงนั้น
อันนี้สกรู แล้วก็ที่มันดูยาวไม่มากเพราะว่าตัวผนังกั้นแกนกลางเขาก็ยังสั้นแล้วก็ขดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวกระดูกอ่อนหูมันวางแบบป้านขึ้นนะครับ
อ๋อ
จมูกก็เลยดูสั้นเหิน
อ่ะดูรูจมูกกันบ้างดีกว่าคุณขา สวยขนาดนี้ คือแบบ เป๊ะมากอะถ้าเทียบกับรูจมูก คุณหมอตรงขึ้นด้วยนะ
ครับ
ตรงขึ้นด้วยรูจมูกมีความใกล้เคียงกันมากขึ้นปีกคือแคบลง นะคะ
ครับ
คือหล่อมาก
อืม
รอยแผลอันเดิมจากรูปก่อนทำก็คือเขาเคยโอเพ่นมาแล้วนะคะ
ใช่คันนี้เป็นเคส open แก้ open นะครับ
ใช่โอเพ่นมาแล้ว
อุบัติเหตุที่แก้ไม่สมบูรณ์เนาะ
แล้วแผลเป็นอันเดิมของเขาก็คือชัดมากนะอ่ะคุณดู
ใช่ค่ะชัดจริง
ครับ
แผลชัดมาก
ครับ
ลูกค้าทำโอเพ่นมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะคุณหมอเนาะ
ใช่5 ปีละ
5 ปีแต่แผลไม่หาย เนาะ
เพราะว่าเขาจี้ค่อนข้างเยอะ นะครับก็เป็นลักษณะของการจี้ก็เป็นประสบการณ์การทำเนาะ
ค่ะ โอ้
ครับ
สุดยอดเลยเดี๋ยววันที่คนไข้เข้ามาตัดไหมนะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าแผลเย็บของคุณหมอเนี่ยมันเนียบและละเอียดขนาดไหนนะคะเพราะว่าทุกคนสามารถขอดูรูปตรงรูจมูกได้เลยแผลคุณหมอกันนี่คือตอนตัดไหมยังแทบมองไม่เห็นแผลเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนาะหล่อมากๆเลยเคสนี้คุณผู้ชายที่มาจากต่างประเทศนะคุณผู้หญิงนี่คือแบบ งานชิวๆของคุณหมอกันละ
ใช
อ่ะเดี๋ยว่เทียบกับก่อนทำอีกนิดนึงนะคะ ความยากเคสนี้เต็ม10คุณหมอให้เท่าไหร่คะเนี่ย
คนนี้เต็ม10ก็ได้10เนาะเพราะแกนกลางมันคดหักเนาะแล้วก็แกนกลางคดแบบรุนแรง
เอาใจไปเลย ค่ะ
อ่า
เป็นแบบยากสุดนะครับแล้วก็ผังผืดเยอะมากในจมูก
ค่ะ
เนาะ
ใช่แล้วมีสกรูด้วยเนาะ
แล้วเอาสกรูออกเอาวัสดุที่ทดแทน ซิลิโคนออกนะครับแล้วก็ใช้กระดูกอ่อนเทียมหู <laughs> ด้วยนะอันนี้ก็จะแบบพิเศษแล้วเราต้องใส่กระดูกอ่อนร่องแก้มด้วยด้วยซี่โค้รง
ค่ะ โอ ใช่
สองข้าง
คุณหมอใช้กระดูกซี่โครงรองฐานปีกด้วยนะคะ เพราะว่าปีกเขาเคยตัดมาแล้วนะคะ
ครับ
ใช่ ก็ทำให้ปีกยกสูงขึ้น โครงสร้างถูกยกขึ้น ก็เป็นทรงอย่างที่อยากได้เลย
ครับ
นะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณหมอกันมากๆที่มาโชว์เคสที่แบบหล่อจนขนลุกเลยก็ว่าได้
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
และยากแบบหินสุดๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่อุบัติเหตุเนาะ
เนาะ ใช่
แล้วก็แก้โอเพนมาด้วย
เนาะ
ค่ะ
ยากเลยยากมาก
อะไรที่แบบยากอะรวมอยู่ในคนนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครบจบเลยนะคะได้วันนี้ขอบคุณคุณหมอกันมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาดูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณหมอกันได้ทุกไลฟ์เลย กดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ